วิธีเป็นมนุษย์ต้นไม้ทำยังไง มาดูกันในคลิปนี้ครับผมมาก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนนะครับสร้างบ้านหรือว่ามีพื้นที่เปล่าๆแบบผมนะครับแล้วเราก็ทำการนะฮะมาที่ตกแต่งสวนนะครับผมแล้วก็มาเลือกตัวนี้ครับทำสวนนั่นเองนะครับผมจะใช้นี่ฮะเห็นปะมันมีต้น3ต้นครับราคา 1,200 ครับต้นส้มทิพย์ต้นแอปเปิลทิพย์และต้นมะนาวทิพย์ก็ให้ทำการวางไว้เยอะๆเลยละกันนะครับเดี๋ยวผมทำพื้นให้มันแบบว่า เรียบๆก่อนแล้วจริงก็ควรจะมีเงินด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ต้นนี้มันต้นละ 1,200 โคตรแพงนี่วางไว้เลย อย่างนี้เลยครับวางไปวางไปเว้นช่องอะไรไว้ตามใจเลยครับผมจะวางไว้เยอะๆแล้วกันมาครับขอเงินคุณแม่เพื่อมาซื้อต้นไม้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้เป็นมนุษย์ต้นไม้นะฮะเราต้องพ่นแมลงแต่ว่าอันนี้มันฤดูอะไรวะ เนี่ยครับใส่ให้เต็มไปเลย แล้วเราไม่มีบ้านอยู่ว่ะไม่ต้องมีหรอก <laughs> ทีนี้ฮะก็ รอไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเห็นป่ะเพื่อนๆจะเห็นนะครับตรงนี้ที่เราชี้ไปที่ต้นส้มครับมันแข็งแรงอยู่นะครับต้องรอให้น้องๆไม่แข็งแรงฮะ แล้วเราก็จะมาฉีดยาฆ่าแมลงกันครับผมก็ฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เป็นมนุษย์ต้นไม้ฮะเพื่อนๆก็เช็คนะครับทีละต้นนะครับถ้าเกิดว่ามีแมลงเห็นป่ะแมลงเริ่มมาแล้วเราก็จะมาดูที่ต้นนี้ครับนี่ต้นส้มทิพย์นะครับอมโรคแล้วเราก็จะมาฉีดพ่นหลายต้นฮะเพราะว่าเรามีหลายต้นถูกไหมนี่ครับน้องซิมของเราก็จะมาฉีดยาฆ่าแมลงนะครับเพราะว่าแมลงแม่งเต็มต้นไม้เลยนะครับก็เดินฉีดทุกต้นนะครับเพราะเมื่อกี้เราเลือกฉีดหลายต้นไปใช่ไหมก็ฉีดไปครับนี่ฮะ คือที่เรามีต้นไม้เยอะๆแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสนะครับเราจะได้ฉีดหลายต้นไง นะน่าจะได้เป็นมนุษย์ต้นไม้อย่างไวนะครับไม่แน่ใจว่ากี่ครั้งขึ้นไปถึง100ครั้งหรือ25ครั้งวะ นะครับก็ ทำแบบบีมไปก็ได้ครับอุ้ยน้องหมาใครวะนี่ครับ ฉีดไปฉีดไปต้นนี้เหรอนี่ไงแมลงครับฉีดไปน้องจนมืดจนดึกครับฉีดไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันขึ้นคำสั่งให้ฉีดหลายต้นนะครับก็ฉีดไปนะครับรอจนกว่าน้องเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เรียบร้อยแสดงว่าไม่ถึง100รอบประมาณ10หรือ20รอบนะครับ เนี่ย เป็นมนุษย์ต้นไม้แล้วเรียบร้อยฮะข้อดีของมนุษย์ต้นไม้นะครับผมก็จะมีความต้องการมีแค่3อย่างนะครับมีแสงแดดมีน้ำและความรักนะครับผมและก็จะไม่ตายนะครับนอกจากจะแก่ชราตายนะครับผมแล้วก็สามารถพ่นสปอร์แห่งความสุขได้คลิกที่ตัวครับแล้วก็สปอร์แห่งความสุขนะครับนี่ก็จะมีสปอร์ออกมาแบบนี้ครับออกมาแบบนี้เลยและอีกอย่างหนึ่งสามารถมีลูกได้นะครับงอกมาจากตัวเราได้ด้วยนะครับเห็นปะงอกต้นไม้เบบีจัดเลยนี่ฮะ กำลังงอกลูกขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยสมาชิกใหม่ของครอบครัวกำลังมาเพศหญิงว่ะเอาเป็นชื่อน้องเบบี้แล้วกัน มา งอกมากับตรงนี้เลยอะ ลูกโอ้โห <laughs> น่ารักซะด้วย และนี่ครับงอกมาจากพื้นครับลูกน้อย น้องเบบี้ว่ะนี่ครับก็จะเป็นเด็กทารกแบบนี้นะฮะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็ไม่ได้ทารกนะก็คือเกิดมาก็เหมือนอ้อนให้อุ้มซะอีกลูก เฮ้ยเอาแต่ใจยังเลยเราเนี่ย <laughs> แล้วก็อย่างหนึ่งคือสามารถคุยกับต้นไม้ได้ด้วยครับ เนี่ยฮะเป็นปรีเป็นขลุ่ยเลย คุยกันทั้งวี่ทั้งวันอย่างนี้ได้ และเจ๊คนนี้คือเอเลี่ยนนะครับ <laughs> เป็นเชื้อสายเอเลี่ยนนะไม่ใช่มนุษย์ต้นไม้นะครับเฮ้ยเอามีคนขโมยขโมยทำไมเจ๊เอ้า ขโมยหนังสือพิมพ์ไปเฉยเลยโอเคครับผมวิธีการเป็นมนุษย์ต้นไม้ก็ไม่ยากนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ เฮ้ยน้องหมา เฮ้ยเล่นกันเฮ้ย น่ารักน่ารัก